มันก็จบแล้วนะ เรื่องราวต่างๆก็จบแล้วถ้าทำแบบนี้ เอฟ ซี เออ ใครจะอยู่ได้ ใครจะทนได้ ใช่ไหม อืม ใช่ครับผม เชื่อถือได้ไหม ทุกวันนี้ก็เป็นไงล่ะ เออ มันชัดเจน ถ้าตราบใดที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยังไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะได้ มันจะเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ อย่างที่เราคาดหมายไว้ มันยาก เอฟ ซี ยากมาก เราถึงต้องอดทนนี่ไง นะครับ เอ่อ เรื่องคดงคดีเนี่ยนะครับ อืม สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี เช่นกันนะครับ เช่นกันนะครับ เออ ก็นี่แหละนะครับ ก็ทักทายกันไปเนาะ นะ เพราะฉะนั้น แอดพูดได้เลยว่า ไม่มีคำว่าจริงใจนะครับ ไม่มีคำว่า อ่า ทำเพื่อไม่ได้หวังผลอะไร แอดไม่เคยเชื่อเลย <laughs> แล้วยิ่งฝั่งนู้นด้วยนะไม่ต้องถามเนาะ เออ ไม่ต้องถามเลยว่า เอ่อ ทำเพื่อ เพื่อชื่อเสียง เอ่อ ทำเพื่อความสะใจ หรือทำเพื่อจิตอาสา เอ่อ ไม่มี ทำเพื่อส่วนรวมนะ เพื่อสังคม เพื่อส่วนรวมนะ เอ่อ เป็นอะไร เป็นพลเมืองดีอย่างเงี้ย ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อเลย เออ เขาทำมันก็จะมีผลประโยชน์ คาดหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น ทุกคนคาดหวังผลประโยชน์ที่มันจะต้องได้รับมา ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันชัดเจน เออ แล้วตอนเนี้ย เขาก็รู้กันไปหมดแล้วล่ะ เออ ว่ายังไง เป็นแบบไหนยังไง เด่นไหมนะครับ เอฟ ซี มันชัดเจนอยู่แล้วนะ อืม ใช่ครับผม ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อวยพรนะครับกันนะครับ ปีใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็นี่แหละ เอฟ ซี นะ คนเราน่ะ อ่า ไม่ได้ยืนค้ำฟ้าอยู่ได้ตลอดนะครับ เอ่อ มันต้องมีวันจบนะครับ วันม้วย อ่า คนมันไม่ดีอ่ะ เอฟ ซี คนมันไม่ดี <laughs> นะ คนมันไม่ดีก็ไม่ดีอยู่วันยังค่ำอ่ะนะ เอฟ ซี นะ แล้วเขาคิดว่าเขาจะดีตั้งแต่แรกมาเหรอ ถูกไหมล่ะ ไม่ ไม่มี เขาก็มีความคาดหวังมาแต่แรก เห็นไหม เอาอยู่ๆเนี่ยได้เงินเป็นล้านเนี่ย ทำงานไม่ถึงกี่วัน เขาบอกเขามาที่เสียไปตั้ง สามสี่หมื่น ทุก ทุกครั้งที่เขามา เออ นะ แล้วเขาคิดว่าเขาคุ้มไหม คุ้มสิ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีก เออ ถึงไม่ได้ ถึงไม่ได้เงินโดยตรงจากช่างใหญ่ใช่ไหมถึงไม่ได้เงินโดยตรงจากช่างใหญ่ แต่ เออ แต่ว่าอะไรนะครับ เออ แต่ว่าอะไร แต่ว่าเขาก็ได้จากทางอ้อมไง ไม่ได้เงินโดยตรง ก็ได้จากทางอ้อม มันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี เออ ชัดเจนอยู่แล้ว เด่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังบอกว่า โอ้โห ไม่ได้ตังค์สักบาท เขาว่าอย่างนั้น แอดยังจำคำพูดเขาได้เลย ไม่ได้ตังค์สักบาทเลยเนี่ย ทำไปทำมาลูกก็ลำบากนะครับ โอ้โห แทบจะกินมาม่ากันอยู่แล้วมั้งนะครับ โอ้โห <laughs> เออ นะ พูดไปร้องไห้ไปนะครับ นะ เออ สะอึกสะอื้นเลยล่ะ โอ้โห นะ เอฟ ซี โอ้ย ตายนะ ว่ามันใช่หรือเปล่าเนี่ยนะ เขาแสดงได้เหมือนมาก เออ ใช่ไหม ประวัติเขาก็มีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้หลังๆนี่เห็นไหม ประวัติโผล่บานเลยเห็นไหมล่ะ เอฟ ซี เออ ประวัติเขาโผล่บานเลย เออ ประวัติเขาโผล่บานเลยเพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาทำไม่ถูกไง ทำไม่ดีไง สิ่งไหนที่เขาไม่กล้า ไม่กล้าไอ้ไปฟ้องร้อง ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้ว อ่า แล้วคนก็ไม่กล้าเผยแพร่ใช่ไหม พอ พอเขามีปัญหาเขาตุยนะครับ เออ ขอบคุณมากนะครับ คุณณดานะครับ เออ นะ พอเขาตุยขึ้นมาเนี่ย มีปัญหาเนี่ย พอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาก็เปิดเผยออกมาให้เราเห็นนะครับ ว่า เออ เขามีวีรกรรมอะไรไว้บ้าง เราก็ได้เห็นวีรกรรมของเขาแหละนะครับ เออ ว่า โอ้โห เขามีวีรกรรมนี่ไม่ ไม่ได้ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา เราจึงเห็นตัวตนที่แท้จริงเขาเรื่อยๆ เออ นะครับ นะ อุปนิสัยใจคอหรือว่าพฤติกรรมเนี่ย มันไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะ เอฟ ซี <laughs> นะ เออ ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะ ใช่ไหม เออ หน้าตาเขาอาจจะดี แต่เขานิสัยเขาอาจจะไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะ จะบอกไว้เลย เออ ใช่ไหมล่ะ คนเราดูแต่แค่หน้าตาดูแค่ อ่า หน้าตา เอ่อ ไม่ได้นะครับ มันต้องดูพฤติกรรมดูการกระทำนะครับ ด้วยนะครับ อืม ใช่ ก็อย่างนั้นแหละ เอฟ ซี ตั้ง ตั้งเป็นแบบนั้นก็เงินก็เข้าไง เออ แล้ว แล้วจะให้ตรวจสอบก็ตรวจสอบไม่ได้อีก ไม่ตรวจสอบอีกนะครับ อืม ไม่ตรวจสอบอีก ไม่ตรวจสอบ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ใช่ไหม ให้มาตรวจสอบ ถ้าคนเราเนี่ย ถ้าโปร่งใสเนี่ย เขาจะเช็คเลย เขาจะเช็คให้เลย นะ ไป run เลย statement เนี่ย ไป run เลยนะครับ เอ่อ ในบัญชีเนี่ย run ออกมาเลย ไล่เลย จาก จากย้อน ย้อนกลับไปเป็นปีก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ เขา run ให้มา เอ่อ ทาง อ่า ทางธนาคารเขารันให้อยู่แล้วนะ อันนี้เขาก็ไม่เห็นนะ เห็นไหม เออ คน คนเขาไม่โปร่งใสไง เอฟ ซี คนเขาไม่โปร่งใสไง มันก็จะเป็นอย่างนั้น ใช่ ดูแค่หน้าตาไม่ได้ เออ ใช่ไหม นอนไป ดูแค่หน้าตาอย่างเดียวไม่พอนะ ใช่ไหมล่ะ อืม เราไม่รู้หรอกว่า เออ หน้าตาเขาไม่ใช่เป็นคนอัปลักษณ์ เขาไม่ได้เป็นคนขี้เหร่ แต่ว่าเขาก็ใจร้ายนะ เออ ใจร้าย ใจร้ายเลยแหละนะครับ เอ่อ ทำร้าย ทำร้าย อย่าลืมว่าไปเอาเงินเข้ามาเนี่ย ทำร้ายจิตใจคนที่เขามีผู้ ผู้มีพระคุณเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดู เออ ไร่ยางพาราเปล่าใช่ครับผม ไร่ด้านหลังไร่ยาง ไร่ยางพาราอยู่แล้วนะ อืม มันอยู่ในสวนไร่ ไร่ยางพารานะครับ มันชัดเจน มัน มันอะไรก็มันชัดเจนทั้งหมดแหละนะครับ อืม อืม นี่แหละนะครับ เชื่อไว้ใจทางวางใจคนนะครับ เขาก็ดีแสนดีจะตายนะ เอฟ ซี นะ เขาก็เป็นคนดีนะ เขา เอ่อ เจ๊แก แกเป็น เขาเป็นคนบ้านนอกเนาะ เป็นคนต่างจังหวัดเนาะ เขาก็ใจซื่อไง ใจซื่อ ใจซื่อว่า เออ เขาน่าจะได้รับ อ่า ได้รับสิ่งดีๆตอบแทน แต่ว่ายังว่าเขา เขาคบผิดคนนะ คบผิดคนคบผิดคนก็เรียบร้อยเลยนะครับ คบผิดคนก็เรียบร้อย เอฟ ซี นะ เออ ไม่มี ไม่มีใครจะไป ใครจะไปกล้ายุ่งเกี่ยวด้วย ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครไปดูแลเรื่องคดีของเขาเลยนะครับ ยังเลย ปัจจุบันเนี้ย ยังเลย ยังไม่มีใครไปดูแลของเขาเลย เพราะอะไร เขาไม่กล้า <laughs> เออ นะ เขาไม่กล้า ไม่รู้อยู่แล้ว ช่างใหญ่เขาไม่รู้แล้วคุณมนตรีเขาไม่รู้เลย เขาก็รู้ว่าได้ประมาณประมาณเท่านี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ผ่าน เขาก็พูดไม่ได้เต็มปากนะ เพราะว่าเงินไม่ได้ผ่านมือเขาไง เขาก็เลยไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ยังไง แต่เขาก็รู้คร่าวๆประมาณหนึ่งแค่นั้นเอง เราก็พอจะรู้เหมือนกัน เพราะเราอยู่ที่นี่เนาะ เออ เราก็พอจะรู้เหมือนกัน แต่ยังว่าแหละ เอฟ ซี นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเงินมันเป็นของ เอฟ ซี เออ ของ เอฟ ซี เขาก็ดูแลช่วยเหลือ เออ ก็ต้องว่ากันไป มันขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เขาจะคิดยังไงว่ายังไง เสียไปแล้วอ่ะ ก็ต้องไป ไปแบบนั้นเลย เปล่าประโยชน์ไปเลย เออ แล้วเขาก็เท <laughs> เออ เขาก็ถอน เห็นไหม มันจบไหมล่ะ จบ เออ จบแล้วทำยังไงล่ะ คราวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ไง ก็ต้องหาคนใหม่มาทำแทนก็นั่นแหละ เออ แล้วคราวนี้เขาก็โดนบ้าง อ่า เห็นไหม วิบากกรรมไหมล่ะ เอฟ ซี คราวนี้ตัวเองก็โดนบ้าง เทบ้าง เออ ใช่ครับผม แต่ว่าแม่นอกไส้เขาก็ยังบอกว่า โอ้ยลูกเขาไม่ได้ผิดนะ เออ เป็น เป็นเหมือนกับเป็นคนกลั่นแกล้ง มีคนกลั่นแกล้งเขานะครับ ใครก็จะไปกลั่นแกล้ง เจ้าของเงินเขาจะไปกลั่นแกล้งทำไม ถ้าเขาให้เขาจะไปแจ้งความทำไมถามหน่อยใช่ไหม เขาก็ไม่ได้ให้ เขาก็ไม่ได้แจ้งความอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเขาให้ด้วยใจเสน่หาเขาจะไปแจ้งความทำไม เออ ไม่จำเป็นนะครับ เขาก็ไม่ต้องไปคิดอะไร เขาไม่ต้องไปดุสู้เพื่ออะไรใช่ไหมเงินของเขาอ่ะ เออ จะไปแจ้งความเพื่ออะไร แต่นี่เขาต้องแจ้งความเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ แล้วทุก แต่หลักฐานมันมีทุกอย่างเลย เขาไม่ได้ให้เพราะอะไรยังไงนี่ หลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว เออ เขาก็พยายามจะแถมันแถไม่ได้ เอกสารมันคัดค้านอยู่ไง เออ เอกสารมันทานอยู่ เอกสารมันทานความถูกต้องอยู่ว่าคุณน่ะนะครับ เอ่อ คุณไม่ได้พูดไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เอ่อ เขาให้ไปทำงานให้เขานะ ก็ยัง ก็ยังไปทำแบบนี้เลย ทำให้ความไว้วางใจเขาหมด แล้วแถมยังให้ลูกน้องไปอยู่กับเขาอีก ไปสอดแนม เอ่อ ไปสอดแนมความเคลื่อนไหวของเขาว่ากลัวว่าทางนู้นเขาจะรู้ว่าพฤติกรรมของตัวเอง ก็ให้ลูกน้องไปสอดแนมไปอยู่บ้านเขา ให้รายงาน เออ โอ้โห เจ็บปวดเลย เอฟ ซี นะ <laughs> นี่มิตรทางนั้นเลยนะ มิตรเลยนะ แบบนี้เขาเรียกว่ามิตรเลยนะ เอฟ ซี มิตรเลย มันเด่นชัดมากที่สุดแล้ว เอฟ ซี มิตรเลยนะ อย่างนี้เขาเรียกมิตร เออ แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ อืม เป็นมิตรเลย แย่นะ เออ เขาอุตส่าห์ไว้วางใจนะ ซื้อคอนโดให้ เพื่อให้ อ่า เด็กนะครับ ไปเรียนนะครับ ที่นู่น จะได้มีที่พัก เห็นไหม โอ้โห เข้าใจดีแค่ไหน เอฟ ซี แล้วต่อไปเขาคงจะให้พวกค่าทงค่าเทอมค่าอยู่ค่ากินเขาให้อยู่แล้ว ขนาดนั้นจะไปทำกับเขาได้อีก เอฟ ซี โอ้โห เป็นแอดไม่กล้าเลย ไม่กล้าแตะต้องเลย แม้สักบาทเดียวก็ไม่ได้ เราอยากได้เราขอเลย ถูกไหม อยากได้เราขอ ขอ ขอเลย เออ เขาให้อยู่แล้ว ถ้ามันไม่มากอ่ะ เขาให้อยู่แล้ว หลังมีปัญหาอะไรอย่างนู้นนี่นั่นน่ะ เขาให้แน่นอน ถ้าเราจริงใจกับเขา แอดว่านะ ถ้าเราจริงใจกับคนนี้นะ แอดว่าเขาเลี้ยงจน จนก็พูดง่าย จนตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะ เขาจะดูแลแล้วเลี้ยงเป็นจนตาย ถ้าเราทำงานให้เขาถูกใจ เอฟ ซี เขาคิดว่าเขาจะอยู่กันยาวๆเลยนะ แต่เขาตัดช่องน้อยแต่พอตัวไง เขาเรียกว่าปิดท่อน้ำเลี้ยงตัวเองไง ท่อน้ำเลี้ยงแทนที่จะมันไหลคล่องๆนะ เอฟ ซี เออ ที่ไหนได้ เออ นะ ตายนะครับ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เออ เขาเรียกว่าดูเหมือนจะฉลาดแต่ไม่ฉลาดนะ คุณไปกินเขา กินเขาดิบๆดื้อๆ กินเขาแบบนั้น ก็กินได้ครั้งเดียวไง กินแล้วก็เละเทะเลยคราวนี้นะ จะเอาแบบ เอาแบบมโหฬารนะ แล้วสุดท้ายเป็นยังไง เขาไม่ได้ใช้เงินสักบาทละคราวนี้ เออ ใช่ไหมป้าจิ๊บ ใช่ครับผม เขาเรียกว่างั้นโลภมากนะ แอดก็ว่าอย่างนั้น ถ้าเขา เขาฉลาดนะ เขากินนิ่มๆนะ นะ ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆไป แล้วก็ทำงานให้เขา ทำจริงๆจังๆ แล้วก็ใสสะอาด เงินทองที่เขาให้มา เขากล้าให้แค่ไหน เอฟ ซี เออ บอกเท่าไหร่เขาโอนให้เท่านั้น เขาไม่เคยปฏิเสธเลย อืม ถูกต้อง เออ กินน้อยแต่ได้กินตลอด มีอะไรเขาก็ให้อยู่แล้ว เอฟ ซี ทำงานให้เขาขนาดนั้นน่ะ โอ้โห จ้างเดือนละสามแสน แอดว่านะ ไม่ธรรมดานะ โอ้โห ดีกว่านายกอีก <laughs> เออ แล้วของกินอย่างอื่นเบิกได้หมดนะ แอดว่าเบิกได้ทุกอย่าง ของกินหรือไปถึงไปเที่ยว เบิกได้หมด เงินเดือนสามแสนต่างหาก โอ้โห อะไรมันจะดี อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้น จะมีคนมาจ้างเราขนาดนั้นไหมเนี่ย กิน กินอยู่ก็ฟรี นะ บอกได้เลยว่ากินอยู่ฟรี แล้วแถมยังเงินเดือนต่างหากสามแสน โอ้โห ไม่ต้องทำงานก็อยู่สบายสบายนะ <laughs> เออ ไปทงไปเที่ยว นะ ต่างประเทศ ฟรี โอ้โห ใช่ไหม ไปกินไปเที่ยวต่างประเทศฟรี เงินเดือนก็ได้ ยังจะไปทำกับเขาอีก เอฟ ซี คนมันเห็น พูดง่ายๆว่ามันเห็นเงา เงาก้อนเนื้ออยู่ใน ในน้ำไง เหมือนหมาที่คาบก้อนเนื้ออยู่ เอฟ ซี เห็นไหม หมาคาบก้อนเนื้อพอมอง มองลงไปในน้ำเห็นก้อนเนื้อที่มันหมาเงาหมามันคาบอยู่มันก้อนใหญ่ไง มันคายก้อนนี้ทิ้งเลย นะ แล้วมันก็โดดไปคาบในเงานั้นเลย กะว่าได้ก้อนใหญ่กว่ากัน <laughs> สุดท้ายอด อดเลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ เดี้ยงเลยนะครับ นะ เนื้อก้อนนั้นก็หายไปด้วย เออ แทนที่ได้กินเฉพาะแค่นั้น เออ คนมันฉลาดหรือคนมันดูเหมือนจะฉลาดนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเรียนมาดี จบเน นะ เน <laughs> เออ เน เป็นไง เอฟ ซี เออ เนละนะ เออ เออ เนละนะ ไม่ใช่เน ไม่ใช่เนตินะ เนละ เป็นไงล่ะ เออ เรียบร้อยเลยครับ เออ ถ้ากินยาวๆ กินดีๆเนี่ย เอฟ ซี กิน โอ้โห นะ จนลูกเรียนจบอ่ะ นะ ลูกเรียนจบต่างประเทศอ่ะ สั้นๆ เออ กินยันยาวเลยล่ะ ได้ยันลูกโตอ่ะ นะครับ ลำบากหมด ลำบากหมดตอนเนี้ย ลำบาก ดูไม่จืดเลย ผู้นำไง เป็นผู้นำที่ดีไง เออ เป็นผู้นำที่ดี ไม่มีแล้วป้าจิ๊บไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว โอ้โห ใครจะโชคดีแบบนี้ แอดจะถามหน่อย ดีกว่าถูกหวยอีก แอดพูดได้เลยนะ ดีกว่าถูกหวยเยอะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง หกล้านเนี่ยยังสู้ตรงนี้ไม่ได้เลยนะ แอดว่านะ เอาจริงๆ สู้ตรงนี้ไม่ได้เลย ตรงนี้ได้ตลอด ได้เรื่อยๆ เออ ได้เรื่อยๆ สวัสดีนะครับ แอดสุนะครับ ขอบคุณมากเช่นกันนะครับผม นะ ได้เรื่อยๆด้วยที่นี่ ได้เรื่อยๆ ได้ไปเรื่อยๆ ได้จนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่ เออ ทั้ง ทั้งการอยู่การกินการเที่ยวการอะไรเนี่ย โอ้โห ฟรีหมด <laughs> นะ ฟรีหมด เออ ไปตัด ตัดท่อน้ำเลี้ยงตัวเองแท้ๆนะ เอฟ ซี นะ เออ ตัดท่อน้ำเลี้ยงตัวเองแท้ๆ เอฟ ซี เออ มีอยู่มีกินดีๆ ก็ดันไปปิด ปิดไอ้ท่อน้ำเลี้ยงตัวเอง ตายนะครับ แบบนี้ เออ แล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย แล้วก็ไอ้ที่ได้มาเนี่ยคืนหมดเลย เอฟ ซี ที่ได้มาคืนหมด นี่เรากินเยอะเกินไปไง เออ กินเยอะเกินไป เรียบร้อย